พบกันต่อในรายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหว ทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Stallions แบรนด์มอเตอร์ไซค์ของคนไทย ในการแนะนำมอเตอร์ไซค์สปอร์ตคาเฟ่เรเซอร์รุ่นใหม่ล่าสุดเข้าสู่ตลาดเมืองไทย นั่นก็คือรุ่น Makina 250 SP ในงานมอเตอร์โชว์ 2019 ซึ่ง Stallion ได้มีการซุ่มพัฒนามายาวนานกว่า 2 ปี และได้มีการผนึกกำลังกับผู้ผลิตชิ้นส่วนในเมืองไทยกว่า 20 บริษัท ที่มีความเชี่ยวชาญหลากหลายด้านนะครับมาช่วยกันในการพัฒนา Makina 250 SP ในครั้งนี้ให้มีคุณภาพสูงที่สุด โดยมีการใช้ชิ้นส่วนในประเทศไทยที่มีคุณภาพสูง เน้นการใช้งานที่ทนทานยาวนาน และมีความแข็งแกร่งเพื่อความมั่นใจในสินค้าแบรนด์ไทย ในการเติบโตอย่างยั่งยืน นอกจากนี้แล้วยังมีแผนส่งออกไปยังตลาดต่างประเทศ และซุ่มพัฒนาอีกหลายรุ่นนับจากนี้ไป ต้องบอกเลยครับว่าน่าติดตามเป็นอย่างยิ่ง ย้อนหลังกลับไปในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา Stallion ได้สร้างกระแสมอเตอร์ไซค์สปอร์ตคลาสสิกขึ้นเป็นครั้งแรกด้วยเซนทอร์150 คาเฟ่และเซนทอร์150 คลาสสิกทั้ง 2 โมเดล ซึ่งสามารถสร้างยอดขายได้เติบโตเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี จนกระทั่งนะครับแบรนด์มอเตอร์ไซค์ของญี่ปุ่นอย่างเช่นคาวาซากิได้มีการเปิดตัว W175 เข้าสู่ตลาดเมืองไทย เพื่อต่อสู้กับแบรนด์มอเตอร์ไซค์ของคนไทยอย่าง Stallions ถ้าเปรียบเทียบเรื่องของราคากับสเปคของตัวรถแล้ว จะเห็นว่านะครับ Makina 250 SP นั้นเหนือกว่า W175 อย่างมากมายทีเดียว การเปิดตัว Makina 250 SP ในครั้งนี้ที่งานมอเตอร์โชว์ 2019 ได้รับเกียรติจากคุณประจินเอี่ยมลำเนา ประธานกรรมการบริหารบริษัทกลางปีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน ได้ให้เกียรติมาร่วมงานเปิดตัวครั้งนี้ด้วยตัวเอง โดยได้มีการอวยพรให้ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจมอเตอร์ไซค์และได้มีการแนะนำเรื่องของคุณภาพ โดยกล่าวเน้นย้ำนะครับให้ Stallion พัฒนามอเตอร์ไซค์ให้ดีที่สุด เพื่อสร้างแบรนด์ให้เติบโตยั่งยืนในระยะยาว พิธีการเปิดบูธในครั้งนี้เริ่มต้นขึ้นโดยการเชิญคุณอาริรัตน์ศรีประทาย ประธานกรรมการบริหารของ Stallion คุณเขมทัศน์สุคนธสิงห์ประธานบริษัทสีขอนจำกัด และคุณวรรณรีไตรเนตร CEO บริษัท VMT Engineering จำกัด ได้ขึ้นมากล่าวถึงความสำเร็จในการพัฒนา Makina 250 SP ในครั้งนี้ Stallion เปิดราคา Makina 250 SP 85,900 บาท นับเป็นราคาที่คุ้มค่าคุ้มราคาเป็นอย่างยิ่ง เมื่อเปรียบเทียบกับราคาของ W175 จากค่ายคาวาซากิแล้วจะเห็นว่า Makina 250 SP ในครั้งนี้นี่มาด้วยฟอร์มที่เหนือกว่าอย่างมากมายทีเดียว เครื่องยนต์สูบเดียว 250 ซีซี ระบายความร้อนด้วยอากาศและน้ำมันเครื่องหรือว่า oil cooler ให้พลังแรงบิดที่เหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัด โครงสร้างตัวถังแบบ Double Cradle Frame หรือว่าทรงเปลคู่ ที่มีความแข็งแกร่ง ทนทาน และสวยงามกว่าเฟรมของ W175 อย่างมากมาย จ่ายเชื้อเพลิงด้วยคาร์บูเรเตอร์ 6 เกียร์ ไฟหน้าทรงกลม ข้างในมีหลอด LED 5 ดวง พร้อมไฟ DRL เรือนไมล์กลมคู่ ถังน้ำมันโดดเด่นด้วยสายสแตนเลสคาดกลางถัง เบาะนั่งตูดมดแบบสไตล์คาเฟ่เรเซอร์ ให้ความสวยงามลงตัว รับกับถังน้ำมันและไฟหน้า upside down หน้าเป็นจุดขายสำคัญนะครับ ขนาดแกนโช้คอัพใหญ่ถึง 41 มิลลิเมตร ดิสเบรกหน้าคู่ radial mount แบบ4ลูกสูบต่อข้าง มาพร้อมกับโช้คอัพหลังคู่แบบแก๊ส มีกระปุก sub tank ปรับสปริงแบบ strut และยังปรับความสูงได้ 10 มิลลิเมตรยางหลังขนาดใหญ่ถึง 160 มิลลิเมตรท่อไอเสียแบบสแตนเลส 3 ชั้น และในช่วงนี้มาฟังการสัมภาษณ์คุณอาริรัตน์ศรีประทาย CEO ของ Stallion ให้สัมภาษณ์ว่าอย่างไรลองฟังกันดูครับ
สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บูธ Stallion นะคะ ที่งานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 40 วันนี้ Stallion ได้มีโอกาสมาเปิดบูธนะคะ กับตัว Makina 250 SP Special Production นะคะ ซึ่งเป็นรถตัวใหม่นะคะของ Stallion เป็นมายังไงถึงได้มาเป็น Makina 250 SP แล้วทำไม Stallion จึงบอกว่ารถตัวนี้เราได้มั่นใจเป็นหนักหนา เรานะคะมีส่วนร่วมกับหลายภาคส่วน เพราะเราเชื่อว่าความร่วมมือของหลาย ๆ ภาคส่วนจะสามารถทำให้แบรนด์ไทยอย่าง Stallion นะคะก้าวไกลไปทั่วโลกดังที่ตั้งเป้าหมายไว้ ดังนั้นรถ Makina 250 SP Special Production ตัวนี้ มันเกิดจากการออกแบบ เกิดจากแนวคิด เกิดจากการดีไซน์ของผู้มีประสบการณ์ทางด้านรถจักรยานยนต์นะคะคุณเขมทัศน์สุคนทสิงห์ได้ออกแบบตั้งแต่ดีไซน์ตัวเฟรมนะคะหรือตัว body ตัวถังนะคะโครงตัวถังรถให้เป็นแบบ double cradle frame นะคะเฟรมทรงเปคู่ แล้วก็ใช้เหล็กเกรดพิเศษ ผลิตโดยโรงงาน VMT Engineering ที่เป็นโรงงาน OEM ที่ผลิตให้กับแบรนด์หลักนะคะทำให้เฟรมโครงตัวถังรถรุ่นนี้ น้ำหนักเบาลงถึง 5 กิโลกรัม มีความแข็งแรงทนทาน แล้วก็ปราดเปรียวมากกว่าเดิมนะคะ ในส่วนอื่นๆของรถ Makina ตัวนี้เรา ใช้ maker ที่เป็นในไทยร่วมกันผลิตชิ้นส่วนทำให้สัดส่วนของรถ Makina สูงมีสัดส่วน local part นะคะสูงถึง 65% เรียกว่าเป็น Made in Thailand ที่พวกเราภาคภูมิใจอย่างแท้จริง เป็นการตอกย้ำนะคะความเป็นแบรนด์ไทยนะคะเพราะกระแสรถรุ่นคลาสสิกคาเฟ่ Stallion เป็นผู้นำเทรนด์รถรุ่นนี้เมื่อ 5 ปีก่อนนะคะแล้วก็สร้างกระแสตอบรับ แล้วก็เทรนด์นั้นก็ ยังคงมาถึงปัจจุบัน แล้ววันนี้ Stallion New Freedom Reborn เพื่อที่จะทำให้นะคะลูกค้านะคะทราบว่า Stallion ไม่ได้หยุดนิ่ง Stallion นะคะโฟกัสในเรื่องของคุณภาพและยกระดับรถ Makina 250 SP ตัวนี้ค่ะเป็นเรียกว่าเป็นรถที่พวกเรา ภาคภูมิใจแล้วก็ขอบคุณให้กับผู้ใช้ที่ใช้รถ Stallion ซึ่งในงาน มอเตอร์โชว์ครั้งนี้เราก็มีแคร์ฟรี 5 ปี มูลค่า 6,000 บาท ให้กับลูกค้านะคะเริ่มต้นตั้งแต่ฟรีดาวน์รวมถึง เราก็มี ให้ลูกค้ามาแวะเยี่ยมชม แล้วก็มีโอกาสได้ลุ้นขี่ฟรีนะคะ test drive 1 ปีจำนวน 5 รางวัลค่ะแล้วก็รวมถึง โปรโมชั่นอื่นๆนะคะเราอยากจะให้ ลูกค้าที่ชื่นชอบในรถคลาสสิกคาเฟ่ที่มีเอกลักษณ์ของตัวเองอยู่แล้วเนี่ยได้มามั่นใจ กับรถของเราตัวนี้ค่ะแล้วก็จะมีตัวอื่นต่อไปด้วย เราให้ความสำคัญในเรื่องของ ฐานการผลิต นะคะที่เรามีโรงงานของเราเอง แล้วเราก็ พร้อมที่จะเป็นฐานการผลิตให้กับ ประเทศไทยส่งออกไปทั่วโลกด้วยค่ะ
มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามกันเข้ามาถึงคู่แข่งขันอย่าง Yamaha SR 150cc นั้นปรากฏว่าขณะนี้ได้มีการยกเลิกแผนพัฒนาออกไปเรียบร้อยแล้ว Yamaha มองว่านะครับตลาดในกลุ่มนี้น่าจะแข่งขันยากกับแบรนด์มอเตอร์ไซค์ของคนไทย รวมถึงหันไปสร้างแนวทางใหม่อย่างในตระกูลของ XSR ดังนั้นนะครับ SR 150 ที่มีกระแสข่าวมาก่อนหน้า ถูกยกเลิกไปเรียบร้อยแล้วครับในขณะนี้ ส่วน W175 ก็ดูเหมือนว่ากระแสจะอ่อนล้าลงไปมากมายทีเดียวเนื่องจากมีปัญหาเรื่องของเครื่องยนต์ ดังนั้นนะครับ Makina 250 SP ในครั้งนี้ จึงเป็นทางเลือกที่ถือว่ามาได้ตรงเวลาที่เหมาะสมที่สุด ต้องมาดูกันครับว่า Makina 250 SP ในครั้งนี้จะสามารถต่อกรกับ W175 ได้มากน้อยเพียงใด เรื่องราวของการปะทะกันระหว่าง Makina 250 SP กับ W175 ในครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ